เรื่องความสัมพันธ์เหมือนกันครับ ก็โดยพระคุณนะครับของพระเจ้าก็ผมก็ อธิษฐานเมื่อเช้าว่าผมจะ นำบทเรียนนะครับ ใดก็พระเจ้าก็นำให้ บอกว่าพระเยซูคือ เถาองุ่นแท้นะครับ ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นต้นไปจนถึงข้อที่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านสลับกันก็ได้ นะครับผมจะอ่านก่อนนะครับ พระเยซูคือเถาองุ่นแท้ เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่าน เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาทรงรักเราฉันใดเราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้น จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่าน และ ให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม พอแล้วครับ เราสงบใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะพระคำของพระองค์ น้ำพระทัยของพระองค์ ที่ดีเลิศ มาถึงเราทั้งหลายที่พระองค์ทรงเปิดเผย ในความสัมพันธ์ของพระองค์ เปิดเผยในความรักของพระองค์ เปิดเผยว่าพระองค์นั้น ให้เราทั้งหลายที่จะมีความใกล้ชิดสนิทสนมอยู่ในพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นผู้ที่เกิดผลมากเพื่อที่เราทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ทูลขอสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นตามความปรารถนาของเรา เราอธิษฐานและขอการทรงนำขอการทรงช่วยสำหรับบทเรียนนี้เจิมสำหรับข้าพระองค์ในการกล่าวพระวจนะในการสอนและพี่น้องของข้าพระองค์ขอพระองค์จะทรงเปิดหูเปิดตาเปิดใจที่จะได้ยินพระสุรเสียงและน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าผ่านทางพระวจนะผ่านทางการกล่าวพระวจนะนี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็ พี่น้องครับเรื่อง เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง และเรื่องสำคัญก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เหมือนที่อาจารย์ได้ เทศนาไปใช่ไหมครับในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับว่า หัวข้อที่หนึ่งก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยความสัมพันธ์กับพระบิดาเนี่ยครับ พระเยซูคริสต์นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนที่รู้ใจ พระเจ้าคนที่เข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ จะทำสิ่งใดนะครับ ก็จะเป็นที่ โปรดปรานใช่ไหมก็เป็นที่พอพระทัยเพราะว่า เขารู้ใจเขารู้ใจพระเจ้านะครับ เอ้า เรานะครับพระเจ้าปรารถนาจะให้เราที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ใน ที่จะเข้าใจนะครับมีความสัมพันธ์ กับองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระธรรมบทนี้บอกว่า เราจะเกิดผล พระเยซูพระเยซูตั้งคำอุปมานะครับให้เราว่าพระเยซูเนี่ยบอกว่าพระเยซูนี่แหละเป็นเถาองุ่นเถาองุ่น ก็คือ เถาองุ่นคือต้นใช่ไหมลุงเรืองใช่ไหมครับอ่าคือต้นเนาะต้นองุ่นใช่ไหมถ้าบ้านเราจะบอกโอ้นั่นต้นองุ่นเถาองุ่นทีนี้เราเราเป็นอะไรของเถาองุ่น อ่า เป็นกิ่งเนาะเป็นแขนงอ่าเราก็อยู่ในเถานั้นแหละแล้วทีนี้ผลเนี่ยจะเกิดที่ไหน เกิดที่แขนงถูกต้องครับผลจะเกิดอยู่ที่แขนง อ่าลูกองุ่นจะเกิดอยู่ที่แขนงไม่ได้เกิดที่ต้นนะไม่ได้เกิดที่เถาใช่ไหมอ่าเถาเนี่ยจะเป็นน้ำเลี้ยงต้นองุ่นจะเป็นน้ำเลี้ยง อ่าพระพระเยซูกำลังเปรียบให้เราเห็น ภาพแบบที่เข้าใจง่ายใช่ไหม ภาพที่เข้าใจง่ายเพราะว่าชาวอิสราเอลเนี่ยเขาจะมีต้นองุ่นเนาะมีต้นองุ่นมีเถาองุ่นก็ก็ให้เห็นภาพที่เข้าใจง่ายๆว่านี่เป็นแบบนี้แบบนี้แหละ ชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระองค์เหมือนกัน ก็ต้องเป็นแบบนี้ ก็ต้องเป็นแบบนี้ทีนี้ เราเนี่ย เราไม่ได้เป็นแบบนั้นโดยกำเนิด ใช่ไหมครับเพราะว่า เราเกิดมาอยู่ในการบาป ทีนี้เราชินกับความบาปคือสิ่งเก่าๆเราที่เราเคยทำ เราเราจะมักคุ้นอ่ะเหมือนน้ำอ่ะมันจะไหลไปที่ต่ำใช่ไหมอ่าก็ก็ <laughs> ถ้าปล่อยไปไหลตามน้ำก็ไปแหละครับอะไรเงี้ย ก็ความบาปเหมือนกันเราจะชินอย่างนั้นแต่ทีนี้ พระเยซูบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนใหม่ละเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นชนชาติของสวรรค์และเราไม่ใช่คนเดิมละอะไรเงี้ยเราเป็นผู้ที่พระเจ้าไถ่ไว้แล้ว บาปของเราทั้งสิ้นได้รับการอภัยแล้ว เออเวรกรรมของเราโอ้ตั้งแต่เราเคยทำมาหรือว่า ตั้งแต่ไหนมาก็ถูกยกหมดแล้วเป็นโมฆะหมดเลยนะไม่มีใครมาฟ้องเอาผิดกับเราได้อีกต่อไป โดยพระโลหิตของพระเยซูโดยพระกายของพระเยซูเนี่ยเป็นจริงเกิดผลจริงโดยความเชื่อของเราจึงเกิดผลจริงกับชีวิตของเรา อ้าวเมื่อเรามั่นใจอกมั่นใจอย่างนี้เราได้ต้อนรับพระเยซูแล้วใช่ไหมเราได้เดินตามพระเยซูพระเยซูบอกว่าให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์ ติดสนิทอยู่กับพระองค์ แล้วชีวิตของเราจะเกิดผล เกิดผลในที่นี้นะครับ หมายถึงเกิดผลในทางที่ดีใช่ไหมครับเกิดผลในทางแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผลของพระเจ้านะครับทุกๆด้านนะครับเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะผลจากน้ำมือการงานการอวยพรของพระเจ้าผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตในการผลของความรักนะครับต่างๆจะเกิดผล ทีนี้ ปัญหาของเราเนี่ย ก็คือ เราไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายไม่นั่งรอให้เกิดผลใช่ไหม เรานั่งรอในห้องแอร์เมื่อไหร่ผลจะมามันก็ดีใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่ปัญหาอย่างนั้นคือทุกคนก็ต้องบากบั่นต่อสู้ กับภาระปัญหา แวดล้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปากท้องอ่ะ การงาน โอ้ครอบครัวลูกเต้าปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับความยากจน หรืออะไรมากมายนะครับที่เราจะต้องต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะ ปัญหาเหล่านั้นหรือความบาปเหล่านั้นนะครับทีนี้เราจะเอาชนะด้วยกำลังของเราเองก็ไม่ได้ อืม ต่อให้เราสู้ด้วยกำลังของเราเองเราก็ไม่ได้ชนะ เพราะอะไรมั้ยครับเหมือนกับเขาบอกมารซาตานเนี่ยเป็นพ่อของการมุสาเออ ถ้าเราจะไปใช้วิธีเดียวกันกับมารซาตานเนี่ยเอาเราจะมุสาแข่งกับมารซาตาน <laughs> ถามว่าถามว่าใครจะแพ้ใครจะชนะใช่ไหมเอ้าเราก็แพ้ตั้งแต่ในมุ้งอยู่แล้วเพราะมารซาตานเขาเขาเป็นพ่อของการมุสาอ่า เขาหลอกลวงมาตั้งแต่ ตั้งแต่มีโลกถูกขับลงมาแล้วมาอยู่ในโลกแล้วเงี้ยครับอันนี้คือชีวิตใหม่ในพระเจ้า นะครับ ทีนี้ วิธีการของพระเยซูพระเยซูบอกว่า เราจะเกิดผลได้ก็ต่อเมื่อเราติดสนิท ติดสนิท โดยการ พึ่งพา พระวจนะของพระเจ้า เราจะต้องมีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ใน อยู่ในใจเราด้วยนะครับ เราต้องจำด้วยนะครับเพราะว่าการล่อลวงเนี่ย หรือว่าการทดลองการทดลองต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาเขาไม่ได้เตือนเราก่อนนะ ฉุกเฉินปุ๊บปั๊บบางทีเราก็นึกไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเรามีพระวจนะคำของพระเจ้าจะเป็นเกราะนะครับ พระวิญญาณ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับอยู่กับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราพร้อมที่จะช่วยเราพร้อมที่จะทำงานเคลื่อนไหว ในเรา เสมอนะครับตลอดเมื่อใดก็แล้วแต่เมื่อเรานั้นลำบากเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือและเมื่อเรา เผชิญกับการทดลองแต่ถ้าเราไม่มี พระคำของพระเจ้า นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปคิดถึงอะไร เวลาที่เราเผชิญกับปัญหา ใช่ไหม เอาเราจะคิดถึงอะไรก่อนเพราะว่า ในชั่วโมงนั้น การทดลองเกิดขึ้น ผู้รับใช้พระเจ้าก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว <laughs> เราก็อาจจะอยู่คนเดียวหรืออยู่ท่ามกลางผู้ที่ไม่เชื่ออะไรต่างๆเราจะมีวิธีการยังไงในการที่จะเอาตัวรอดเอาลุงเรืองคิดว่า คิดว่าเราจะใช้วิธียังไง ครับ วางใจพระเจ้า ครับใช่ถูกต้องถ้าเราสนิทอยู่กับพระเจ้าแต่ ถ้าเรามีพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในใจของเรานะ พระวิญญาณของพระเจ้าพร้อมที่จะเคลื่อนไหว และทำงาน และทำให้เรามีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์ และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราเผชิญกับการทดลองการทดสอบเกิดขึ้น เราสามารถที่จะเอาชนะปัญหานั้นได้ พี่น้องครับเราจะแข็งแกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับพระเจ้าจะให้เราพัฒนาขึ้นในฝ่ายวิญญาณนะครับเพราะว่าเนี่ยพระเยซูบอกว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเราฉันใดท่านทั้งหลายจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้นพระคำนะครับพี่น้องครับใคร่ครวญดูแล้วไม่มีทางอื่นไม่มีทางอื่นนะครับนอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉะนั้นเพราะว่าน้ำเลี้ยงเนี่ยมาจากเถาการอวยพรมาจากพระเจ้ามาจากพระเยซูนะครับความช่วยเหลือการปกป้องก็มาจากพระองค์อามารซาตานเนี่ยวิญญาณชั่วเนี่ยถามว่ามันกลัวใครมันกลัวพระเยซูใช่ไหมครับคนอื่นมันไม่กลัวหรอกเออพระอื่นก็เป็นพวกเดียวกันก็ไม่กลัวเขายวนยวนกันได้ แต่พระเยซูเอ่ยในนามพระเยซูใช่ไหมโอ้โหผีมารซาตานก็กลัวครับเพราะว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงดูเราเป็นผู้ครอบครองเป็นผู้ปกป้องและพระวิญญาณของพระองค์อยู่กับเราเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องที่พระคำพระเจ้าบอกเนี่ยในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดเนาะเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยสถิตประทับอยู่ภายในเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระวิญญาณของบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้าอีกภาคหนึ่งใหญ่กว่าทุกวิญญาณในโลกอย่าลืมนะครับว่าใหญ่กว่าทุกวิญญาณในโลกโลกนี้เนี่ยใครใครว่าใหญ่แล้วนะสู้พระวิญญาณพระเจ้าไม่ได้หรอกพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่กับเราใหญ่กว่าทุกวิญญาณในโลกอ่ะใหญ่ไม่ใหญ่ก็ลองไม่ไม่มีลมหายใจดูสิใครจะอยู่ได้ใช่ไหมอ้าวลม พระเจ้าเนี่ยพระวิญญาณของพระเจ้าเปรียบเสมือนลมเหมือนลมอ่าพระเจ้าบอกว่าลมใครจะพัดไปทางใดก็พัดไปทางนั้นเอาก็เหมือนเขาจะเปรียบว่าเหมือนออกซิเจนก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีเราก็ตายทุกอย่างก็ตายในโลกเนี่ยเราไม่มีอากาศหายใจใหญ่กว่าทุกวิญญาณก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราประทับอยู่เลยครับประทับอยู่เลยเพราะฉะนั้นการเชื่อว่ามั่นว่าพระเจ้ามั่นใจว่าพระเจ้าอยู่ด้วยนะหนึ่งแล้วก็เอาพระวจนะคำของพระเจ้านะครับเข้ามาเราอ่านแล้วก็พยายามที่จะหาข้อที่ว่าพระเจ้าจะนำเราข้อไหนใช่ไหมที่เราจะจดจำไว้ได้เมื่อคืนนี้ผมก็ผมก็เหนื่อยกับการงานผมเนาะอ่าแต่เมื่อวานตั้งแต่เปิดร้านมาผมก็ไม่เคยขายของแบบนี้หรอกโอ้ผมก็ลองผมก็คิดว่าจะไม่เหนื่อยขนาดนี้ก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยมากแล้วก็ คนเขาก็มานั่งกินอาหารเขาก็มานั่งรอเราต่างคนก็นั่งมองไอ้เราก็ใจ ไม่ดีกลัวเขาจะไม่ได้กินแปลว่ากลัวจะทำช้าอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าก็ให้เมื่อคืนนี้ก็นอนคิดถึง คน สิบสองคน อ่า ที่เป็นสายลับใช่ไหมเออคนสิบสองคนที่เป็นสายลับแล้วสิบคนนี่เรียบร้อยเลย สิบคนเนี่ยมาบอกว่า แย่แล้วเมืองนั้นน่ะ เมืองนั้นน่ะคนกินคนใช่ไหมถ้าเราไปเราตายเราตายอยู่ที่อียิปต์ดีกว่าให้เรามาทำไมที่นี่อ่าเราต้องมาทุกข์ยากลำบากมาเผชิญกับอะไร ต่างๆนานาใช่ไหม ผมก็มานึกถึงสภาพของผมอ่ะใช่คนที่รอดคือใครอ่ะคนที่รอดคือคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าเชื่อมั่นโยชูวากับคาเล็บเนี่ยมั่นอกมั่นใจใช่ไหมพูดอย่างมั่นใจเลยนะเอ้า ผมคิดว่าคาเล็บเนี่ยยืนขึ้นพูดเลยนะว่าถ้าใคร ให้เลือกเอาเลยใช่ไหมอ้าวใครจะเชื่อใครแล้วนี่ที่สองคน <laughs> สองคนกับสิบคนอ้าว แต่พระเจ้าพอใจอะไร พระเจ้าพอใจอะไรแต่ว่าสิบคนนั้นเห็นเรื่องจริงไหม หรือว่าเอาเรื่องโกหกมาพูด เรื่องจริงนะสิบคนนั้นก็ไปเห็นเรื่องจริงนะ อ่ะทุกวันนี้เราเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยจริงๆนะ <laughs> เราก็เหนื่อยจริงๆเอาเราไม่ใช่ว่าเรื่องโกหกว่าโอ๊ยไม่เหนื่อยแล้วมาบอกว่าเหนื่อยไม่ทุกข์อะไรบอกว่าทุกข์ก็ทุกข์จริงแต่พระสัญญาของพระเจ้าและพระเจ้าสัญญาว่าอยู่กับเราและพระเจ้าจะช่วยเราให้สำเร็จ อ่าให้สำเร็จเลยนะถ้าการเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเรารู้ว่าการงานใดที่พระเจ้านำเรา ผมจึงตั้งชื่อว่า สดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไงถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า ก็เหนื่อยเปล่าก็กินลมกินแรง นั่นแหละ แต่ถ้าพระเจ้าอยู่ล่ะอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมก็พระเจ้าเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าเรายิ่งใหญ่และพระเจ้าเราอัศจรรย์พระเจ้าทำได้ทุกสิ่งนี่คือสิ่งหลักการที่ว่าพระเจ้าให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์นะครับก็ วันนี้ ก็ เน้นย้ำเรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้า เนาะเข้าใจว่าตัวผมเองด้วยพี่น้องด้วยก็ตากตำหลายสิ่งหลายอย่างแบกภาระกันหลายอย่างแต่พระสัญญาของพระเจ้า เป็นจริงพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยไม่ทอดทิ้งหรอกบางครั้งเหมือนกับว่าเงียบนะ บางครั้งเหมือนเงียบผมเจอและช่วงเงียบเนี่ย ผมเจอช่วงเงียบ อธิษฐานเงียบ เงียบเงียบ เงียบ แต่ความมั่นใจก็ไม่ได้ลดหายหรอกแต่ว่า อยากจะถามพระเจ้าว่าเอ๊ะพระเจ้าทำไมเงียบ <laughs> จะให้เราทำอะไร <laughs> แท้ที่จริงพระเจ้าก็มีน้ำพระทัยนะครับสอนเรา สอนตัวผมนี่ว่า ถ้าผมไม่เริ่ม พระเจ้าก็ไม่ทำ พระเจ้าทำส่วนของพระเจ้าผมทำส่วนของผม เมื่อผมทำส่วนของผมผมก้าวออกไปปุ๊บในขณะที่ผมไม่มีความพร้อม ผมก้าวออกไปปุ๊บผมไปทำ จับนู่นจับนี่พระเจ้าก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใช่ไหมอ่าค่าไฟผมต้องไปจ่ายค่าไฟ ค่าน้ำผมต้องไปจ่ายค่าน้ำ อ่ะก็มีคนมา ขันอาสาจ่ายให้ใช่ไหมก็มี อ่าค่าน้ำก็มีคนมาค่าไฟก็มีคนมาจ่ายให้อ่าค่า ของเปิดร้านก็มีคน เอาอันนั้นมาลงให้เอานี้มาลงให้ก็ เนาะก็เห็นถึงความช่วยเหลือของพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ เพราะว่าผมก็นอนคิดว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าไม่ให้เรารู้ว่าพระเจ้าจะให้เราทำอะไรเพราะว่าในส่วนของเราเองเนี่ยบางครั้งเราไม่กล้า เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรแต่เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเมื่อเราไม่กล้าใช่ไหมพระเจ้าก็จะให้ปัญหาเนี่ยมันบีบเราสิ่งแวดล้อมเนี่ย บีบบีบบีบแต่เราไม่ได้ไปโกรธนะเราไม่ได้ไปโกรธคนนู้นคนนี้หรือปัญหานะเราต้องมองว่าพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรา พระเจ้าบางทีบอกบอกดีๆบอกบอกนิ่มๆอ่ะ ลุงเรืองครับโอ้เงียบเฉยลุงเรืองครับ <laughs> ตอบเปียเออโอ้ แบบนั้นใช่ไหมใช่ไหมโอเคเราก็ต้องจะเข้าใจนะครับก็นั่นคือพระวิญญาณของพระเจ้านะครับที่อยู่ด้วยก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับได้แบ่งปันพี่น้องด้วยเนาะเพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์ ที่เรานั้นจะมีต่อพระเจ้านั้นเป็นการดำเนินชีวิตนะครับ เรากับพระเจ้าเลยนะครับเป็นส่วนตัวเลยนะครับ เรากับพระเจ้าเลยและพระเจ้าตรัสกับเราเนี่ยได้ ได้กับทุกคนนะให้เรามีหูฝ่ายวิญญาณ มีหูฝ่ายวิญญาณมีใจที่สงบคอยฟังพระเจ้านะครับมีเวลาพูดง่ายๆว่ามีเวลามีเวลาที่จะฟังเสียงของพระเจ้าด้วยนะครับตอนเช้ามาเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปสารวนอะไรนะครับอ่า เราใช้เวลาสงบกับพระเจ้าแล้วก็ฟังเสียงของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเคลื่อนไหวนะครับพระเจ้าจะเคลื่อนไหวบางทีพระเจ้าก็ตรัสกับเราตรัสแล้วตรัสเล่าบอก ผ่าน คนนู้นคนนี้เราก็ เพิกเฉยเพราะว่า <laughs> หูหูหูไม่ดี <laughs> หูไม่ดีหูฝ่ายวิญญาณไม่ดีใช่ไหมน่ะเพราะเราต้องเช็คความสัมพันธ์แต่ถ้ามีความสัมพันธ์ปุ๊บนี่ <coughs> รู้แล้วแค่แค่แกแอมนะรู้แล้วว่าให้ทำอะไร พอใจหรือไม่พอใจรู้ละ เป็นอย่างนั้นนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระเจ้าก็เดี๋ยวเราจะได้ แยกย้ายกันทานข้าวเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันใหม่ นะครับ ให้เราสงบใจอีกครั้งหนึ่งครับ พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่อัศจรรย์ และด้วยความรักของพระองค์ ความอัศจรรย์ของพระองค์นั้นเกินความเข้าใจของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่พระองค์ได้ทรงเลือกสรรไว้ เพื่อประกาศพระบารมีของพระองค์ เพื่อประกาศพระนามของพระองค์ เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ให้บรรดาผู้คนทั้งหลายได้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เป็นบิดาผู้ที่ไถ่ที่เรียกข้าพระองค์ทั้งหลายออกจากความมืดมาแล้ว ข้าแต่พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาเปิดเผยความจริงว่าพระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราทั้งหลายนั้นอยู่อย่างโดดเดี่ยว หรืออย่างมืดมนโดยไม่มีความสว่างหรือความเข้าใจเลย แต่พระองค์นั้นทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือและนำทาง แม้หนทางนั้นจะยากลำบาก แต่พระองค์ก็จะให้เรานั้นมีประสบการณ์และมีชัยชนะ และผ่านเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระองค์ เหมือนกับชนชาติของพระองค์ที่มีความเชื่อในพระองค์ในอดีตที่เขาได้เข้าแห่งดินแดนแห่งพันธสัญญา ที่พระองค์ทรงอวยพร ที่พระองค์ทรงให้เกิดผลมาก ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะตอนนี้ด้วยที่พระองค์ทรงโปรดเมตตา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์จะทรงช่วยสำหรับข้าพระองค์พี่น้องของข้าพระองค์ที่จะมีความสัมพันธ์สนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างแน่นหนาอยู่ในพระวิญญาณพระองค์เจ้าข้าบริสุทธิ์ของพระองค์ และให้เรานั้นที่จะแยกไม่ออกเลยจากองค์พระวิญญาณของพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระองค์เป็นผู้ครอบครองในความคิดจิตใจในสายตาในหูในสมองในปากของเราในเท้าของเราในอาชีพการงานของเราทั้งหลายทุกคน ขอพระองค์จะทรงโปรดอวยพรเพื่อพระเกียรติเป็นขององค์พระเยซู เพื่อองค์พระเยซูคริสต์จะได้รับเกียรติในชีวิตของเราทั้งหลาย อธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน